ไม่เอา อันไหน อันนี้ของใคร ของใคร ของขิง อุ้ยร่วงเลย อันนี้ของขิง ขิงให้ป๊านี่ เอาคืน ทำไมล่ะลูก ป๊าให้แม่ ไม่ให้ โหใจร้าย ให้แม่กินมั่ง ให้แม่กินมั่ง นั่งลง นั่งลงก่อน เออ ให้แม่ได้ปะ ให้แม่ได้ไหม ยื่นให้แม่นะ ให้แม่เนาะ เอาไม่ให้ ไม่ให้ ให้ป๊า อ่ะนั่งลง นั่งลงก่อน นั่งลง นะ ให้ป๊าได้ไหม ให้ป๊า ให้ป๊า ป๊ากินได้ปะ ไหนบอกป๊า ป๊ากินได้ไหม อันนี้ให้หนู ให้หนู นั่งลง ของใคร ของใครก่อน ของใครคะ ของหนู ให้แม่เนาะ ให้แม่ได้ไหม เนี่ย อันนี้ให้แม่ได้ไหม บอกก่อน ไม่เอา ให้แม่ได้ปะ ไม่ให้ โหย หวง หวง งั้นให้ป๊าได้ปะ นี่อยู่นี่ ให้ป๊าได้ไหม ป๊ากินเลย อ้าว เออ ป๊ากินแล้ว ขอบใจนะ ไม่ร้อง ทำไมไม่ให้เหรอลูก ไม่ให้ อ่ะ ไป ไป คืน คืน กินเลย ไม่กินเนี่ย เล่น ให้แม่เลย ปุ๊บ ตาย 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 หวง แล้ว